การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย Kick Off ปลูกป่าเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน มุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนพร้อมส่งมอบโรงเรียนสีเขียว ส่งเสริมเยาวชนอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ปักหมุดเมืองน่านรอบรู้ข่าวสาร เมืองน่านบ้านเราสนับสนุนข่าวโดยอู่ประเดิมรวมธุรกิจรถยนต์ที่ท่านใช้มีปัญหาปรึกษาอู่ประเดิมรวมธุรกิจ 063 789 4197 อู่ประเดิมรวมธุรกิจกฟผ.จัดกิจกรรมปลูกป่าเศรษฐกิจจังหวัดน่านภายใต้โครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมสร้างความยั่งยืนด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและพลังงานมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน E-Gate Carbon Neutrality ภายในปีคริสต์ศักราช 2050 พร้อมเดินหน้าส่งมอบห้องเรียนสีเขียว 2021 ให้กับกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์จำนวน 15 โรงเรียนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนอย่างยั่งยืนวันที่ 28 มกราคม 2565 นายกุลิศ สมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานและประธานกรรมการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off ปลูกป่าเศรษฐกิจในโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมโดยมีเป้าหมายในการจัดการปัญหาด้านคุณภาพอากาศและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวของประเทศรวมถึงเพิ่มการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์โดยมีนายกฤษเพชร เพชรบูรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนายบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นายชิดชนกสุขมงคลผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผู้บริหารกฟผ.หน่วยงานราชการหน่วยงานพันธมิตรนักเรียนนักศึกษาและชุมชนกว่า 200 คน เข้าร่วมกิจกรรมหน้าบ้านพง อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านนายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานและประธานกรรมการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.กล่าวว่ารัฐบาลและกระทรวงพลังงานมีนโยบายในการยกระดับการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศเพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคริสตศักราช 2050 และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์บริสุทธิ์เป็นศูนย์ภายในปีคริสตศักราช 2065 ถึง 2070 โครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมจึงเป็นโครงการสำคัญที่สนองนโยบายดังกล่าวและนำมาปฏิบัติได้อย่างทันท่วงทีสามารถสร้างประโยชน์ในการดูดซับและกักเก็บคาร์บอนช่วยชดเชยการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตไฟฟ้าซึ่งการดำเนินงานต้องอาศัยความร่วมมือและการรวมพลังของทุกภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องผนึกกำลังและแสดงเจตนารมณ์ในการดำเนินงานที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศเพื่ออนาคตของประเทศไทยและคนไทยทุกคนด้านนายบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นโครงการที่สนองนโยบายรัฐบาลโดยมีเป้าหมายปลูกป่าจำนวน1ล้านไร่ภายในระยะเวลา10ปีในระหว่างปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2574 โดยได้ดำเนินการปลูกป่าทั้งป่าอนุรักษ์ป่าชุมชนป่าเศรษฐกิจและป่าชายเลนเพื่อดูดซับและกักเก็บคาร์บอนมากกว่า 1.2 ล้านตัน CO2 ต่อปีและคาดว่าตลอดระยะเวลาโครงการจะสามารถดูดซับและกักเก็บคาร์บอนไดได้ทั้งสิ้นได้ประมาณ 23.6 ล้านตัน CO2 และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตยังได้วางแผนการดูแลและบำรุงรักษาป่าอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2583 ผ่านการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนและพันธมิตรเพื่อตรวจติดตามอัตราการตายและอัตราการเติบโตของกล้าไม้ร่วมกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุนการตรวจติดตามสำหรับการปลูกป่าในจังหวัดน่านในครั้งนี้เป็นป่าเศรษฐกิจมีจำนวน 19 ไร่ที่บ้านพงอำเภอสันติสุขโดยก่อนหน้านี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ร่วมมือกับพันธมิตรดำเนินการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่จังหวัดน่านมาตั้งแต่ปี 2537 ถึง 2561 ทั้งป่าสงวนแห่งชาติป่าต้นน้ำป่าชุมชนรวม 105,800 ไร่ครอบคลุม 12 อำเภอสามารถดูดซับและกักเก็บคาร์บอนได้ทั้งสิ้นประมาณ 100,000 ตัน CO2 นอกจากกิจกรรมปลูกป่าแล้วในวันนี้ปลัดกระทรวงพลังงานผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้ส่งมอบห้องเรียนสีเขียวสำหรับโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุราชกุมารจำนวน 15 โรงเรียนให้นายเทิดชาติชัยพงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานณโรงเรียนปิโยรสายุพราชานุสรณ์อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านเพื่อร่วมสร้างพลังเยาวชนให้มีองค์ความรู้และผู้นำด้านอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันอย่างยั่งยืนโดยการจัดตั้งชุมชนห้องเรียนสีเขียว และขยายผลไปยังครอบครัวชุมชนและสังคมโดยรอบพร้อมจัดทำตารางแผนกิจกรรมเครือข่ายห้องเรียนสีเขียวอย่างมีระบบผ่านประสบการณ์ในพื้นที่จริงออนไซต์และการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ Virtual Learning ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังโรงเรียนอื่นได้ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเป็นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนภาพข่าวโดยสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่านเอกเอเชียสิริไพศาลแสงประจักษ์รายงาน